วันนี้ขอมาอวยพรปีใหม่แก่ทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
มีแรงกายแรงใจแรงทรัพย์
ขอให้ทุกคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับทั้งตัวคนเลี้ยงแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ
น้องหมาที่เลี้ยงอยู่อายุยืนยาวไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ
ครับขอให้ทุกคนในปีใหม่เจอสิ่งดีๆ แล้วก็น้องหมาทุกๆตัวก็สุขภาพแข็งแรง
Happy New Year นะครับผมขอให้ปีนี้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้สุขภาพของน้องๆแข็งแรงเช่นกันครับ
ในปีหน้าปี 2567 เนี่ยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ เจอน้องๆ น่ารักน่ารัก
สำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ให้น้องหมาของทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ
ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รวมถึงน้องหมาที่บ้านของทุกคนขอให้แข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นความสุขและความรักให้เราแบบตลอดไปนานๆนะคะ
พ่อหมาแม่หมาทุกบ้านนะคะ ที่เลี้ยงน้องก็มีความสุขกับการดูแลน้องๆ พาน้องๆไปเที่ยวแล้วก็ อยู่ด้วยกันแบบ happy แล้วก็แข็งแรงตลอดไปเลยค่ะ
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีค่ะ